เอาไปทำอะไรกินครับ
ไปย่างครับ
ย่างนะเขาเรียกว่าปลาอะไรเดี๋ยว
ปลาดุก
โอ้โหปลาดุก
ปลากด
อันนี้มันปลาช่อนอเมซอนนี่
ปลาช่อนอเมซอนครับ นี่ครับเราจะไปย่างปลากินกันครับ
ไป
เอาเลย เกิดเกิดเกิด นี่นะ นี่ครับ วันดีวันที่สองนะครับ ตอนเช้ามาก็ ร้อนเลยนะครับ นี่ครับที่หลับที่นอนของเรานะครับ พวกพี่เขานอนหน้ารถก็มีนะครับ ไม่รู้จ่าเอกครับนอนไหน ฟาบนอนอยู่ข้างล่างผมนะครับ ผมนอนอยู่ตรงนี้ ดูเพื่อนบ้านก่อน เพื่อนบ้านเราต้องอยู่ไหนวะ ฟืด ฟืดเพื่อนบ้านมาเยี่ยมแต่เช้าเลย แล้วทิ้งระเบิดใส่เราด้วย โอ้ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆมันติดนี่มีแต่คนตัวสูงๆนี่ดูติดอันตรายครับนี่
อืม
อี
อ๋อตัดไป
ระหว่างตัดอันนี้ กับถอยรถอันนี้อันนี้ไว้ก็กัน
ตัด
ตัดไฟกว่าโอเค
<laughs>
ฉลาดความสูง นี่นะครับ
ทำไมต้องใส่แว่นด้วยครับ
การใส่แว่นเนี่ยมันทำให้มีดคมขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันคิดแล้วเหรอ
ขาดแท้มือนี่ ว่านิ้วก็ไม่ละขาด ผมห่อนมาครับอีดี
เย็นไหม
เย็นนอนมานอนมันก่อนตัวนอนมาละ
บ่
เย็นก็ตัวนอน
หยุดไปใส่มากครับ
ไปงมหอยมากครับ
เฮ้ย
หอยกาบ
โอ้สุดยอดอ่ะ
เลี้ยง
เป็นไรปะ
โอ้หอยกาบได้คู่หนึ่ง
ลงน้ำเมื่อกี้ครับไม่ได้เอาโทรศัพท์ถ่าย
จะไปไปอีกรอบสองครับจะไปอีกอยู่
ตัวเปียก อ๋อ
จะไปรอบสอง โอ้ปากคือแห้งเท่วะ
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้แห้งแล้ว เอามาให้เหรอ
ดุกเหรอฟิตเหรอปลาดุกนั่นแหละแต่มันตากแห้งมาแล้วแหละ
เออโอ้โห
ปลาดุกปลาช่อนปลาดุกตัวใหญ่นะเนี่ย
เออ ปรากฏด้วยนี่
ปลากดเหรอปลาดุก
มีปรากฏตัวหนึ่ง
กด แต่ว่ามันมันมันเอาไปตากหมดแล้ว
เขาเขาขายยังไง
How much how much
Come.
How much fish
Two thousand.
two thousand
Two
the big big size
one one thousand
Two thousand.
two thousand ลุย
เอาไหมล่ะ
แล้วแต่พี่อะพี่ทำกินอะไรก็เอา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โอเค กินไหมเอาไหม
พี่จะกินอ่ะพี่กินเลย
เอาไปย่างเหรอ
ไม่เอาไปให้พี่เขาย่าง
เอาไปเลย
อืมย่าง
two thousand two thousand โอเค
big พี่เอา
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้แป๊บนึง
แบบ
โอเค
ลุย
เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้
ตังมาให้
โอเคไป
<laughs> ลุย
โอเค
ลุยเลย
พักนึง
พักหนึ่ง
Pang name.
พักหนึ่งรอก่อน
แป๊บนึงเออ รอ
My name is Mathur.
ฮะรอก่อนแป๊บหนึ่ง
เอ๊ะ แป๊บนึงเว้ยเว้ยเว้ย
My name Pang name.
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งโอเคแป๊บหนึ่ง
Pam name.
เออ
เออแป๊บหนึ่ง
Me.
ฮะ
My name is Mathur.
เออ my name is Su your name
Mathur. My name is Mathur.
Su เออ
โอ้มาทู
Mm.
มาจู
มาทู
Mm.
เฮ้ยเด็กที่มันเก่งอังกฤษนะทำไมง่าย
เยี่ยกุด <laughs>
พูดอังกฤษได้นะ มาจูมาจู water
Brother.
โนเลน โนเลนนี่ เนี่ย hungry
Jimuya.
ขอน้ำอีกอะ
Huh?
น้ำ water
Water.
เนี่ย
Cock.
ร้อน
ไม่พอร้อน hot
ไม่มึงเททิ้งทำไมล่ะ
มัน hot
Not try.
hot อะไรวะ <laughs> not cold
มีน้ำเลยเหรอ
เอาให้มันเมื่อกี้นี่
Give me food.
มันมันเอาปลามาขายสองพันเก้าตัวใหญ่นั่นแหละ
อะไรนะ
ซื้อปลา
ซื้อปลาครับพ่อค้าเอาปลามาขาย
two
ทูทอสั้น
one two
ดูแล้วกันเอา
แถมอีก โอ้แถมให้เป็นร้อยเลย
fish fish
เออ
เดี๋ยวเอาปลามาก่อน
ปลาปลาปลาติดติดเออ
โอเคปลา fish
ได้ตังค์แล้วปลาให้
โอเค
โอ้
เอาหมดเลยเอา
ใจยุทธเอาไปต้มกินใช่ไหมเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อตัวใหญ่ว่ะ
ปลาหมดเลย ให้หมดเลย
โอเค
thank you โอเค
I know food.
โอ้โหคือว่าว่ากินน้องมันมาว่ากิน
ฮะไอ้โนฟุต
ไอ้โนพุทยีดยีดยีด
เอาไปทำอะไรกินครับ
ย่างครับ
ย่างนะเขาเรียกว่าปลาอะไรเดี๋ยว
ปลาดุก
โอ้โหปลาดุก
ปลากด
อันนี้มันปลาช่อนอเมซอนเนี่ย
ปลาช่อนอเมซอนครับนี่
<laughs>
นี่ครับเราจะไปย่างปลากินกันครับ
ไป
ไม่ต้องไปหาแล้ว
<laughs>
ไปเขาไปแซ่ใส่ก่อน
เอาไป <laughs> ชายุทธสองพันปาวครับ
เราไปฟิตก่อนไหม
ไปฟิตก่อนนะ
ตอนเย็นแล้วเราก็ย่างกินเลย
ฟิตไหนละมันจะเหม็นตู้เขาอะดิ
เอาสิเขาทำแล้วเขาก็ตากแดดเลยเขาก็ย่างกิน
เออตากแดดอ่ะ
โอเคนะ
ไปไปไปดูจ่ายุทธทำปลากันนะครับ
นี่ หลายเที่ยววะ โอ้หลายตัว
ได้เมนูอะไรครับ
มีพวกเขาไหม ว่าไปย่างปลานี่ครับ ปลา
<laughs> ปลาช่อนอเมซอน
ปลา ปลาซอนอเมซอนมาดิไปย่าง เฮ้ยไงกินมันได้บ่เนี่ย เฮ้ยหาวิธีได้มัน
เอาละครับ
แข็งก็เหล็กอีกวะเนาะ ว้า โอ้โหแข็งก็เหล็กเดี๋ยวลองลองมีแข็งมึงเด้อ ว่าดิพาทวงมันเบิ่ง พาเลย เฉียง โอ้โห มัดปัญญากินมันละบัน เอาสิ เขายังไงเขาจะกินมันได้วะ พันหัวเลยเนาะนั่น เออ
โอ้เกล็ดโคตรหนาเลย
โอ้คักตัวละพี่น้องนี่
โอ้เนื้อใสจริง
ยังใส่ปิ้งเลยเนี่ย อู้ เนื้อใสวะ
เอาลอกเลย โอ้ลอกเขาลอกงี้นะ
อืม
โอ้
ไม่รู้ <laughs> ซาซิมิครับ
ซาซิมิ
เดี๋ยวตัดทางนี้ก่อน
บาดมือเด้อ
มีกระตัดพวกเขาไหม
ระวังมือนะมีดคมนะ ทำเองกับมือ
ที่ปาดนู่นปาดนี่ไม่เข้าดอกที่เข้ามือนี่ ปาดครึ่ง ดูนะครับ
ตามจริงมันต้องเผาอย่างเงี้ย
อุ้ยเดี๋ยว เราเผาท่านี้ดีกว่า
เออ
เนาะ
เหมือนในปลาช็อกเกอร์อะไรนะ
อืม โอเคโอเคเราจะเผาท่านี้ เดี๋ยว
ยุดยุดมันชวนเต้นอยู่เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สนุกสนานนี่ดีว่ะ รับรับ เออเต้น ไอ้เต้นเนี่ย วอเตอร์วอเตอร์ เมื่อมือ
เวทมือ
เมื่อมือ ไปแรกหนู ว่าหนูปุ๊บดีใจร้ายมาหาใบกระเพรามาย่างดี ยกขึ้นมาหนูลิงนะหัวมือตัวตอนนี้ปูนี่
<laughs>
ถือเล็กน้อยตัววะ เนี่ยสามตัวนี่เนี่ยตัวตัวไอเอาหนูมาขาย ซูมเมืองหนามันนี่เออนี่แหละ เล็กน้อยสามตัวนี่แหละครับ
เอาหนูมาให้นะ
เอาหนูมาขายเอาหนูมาให้มาฝาก หนูลิงตัวน้อยหน่อย เก็บใบกะเพราไปย่างดิ
เฮ้ยแต่แต่แต่เอาปลามาขายให้นะที่เราไปซื้อเอาพาไปดูดิ
ไม่ให้ตัวเล็กเลย
เอาพาไปดูปลาดิ
นี่นะครับปลา
ให้มันไปแล้ว
มาแล้ว อย่าเดินนี้สิอย่าอ้อมอย่าชี้ นี่ครับปลาจะลาปลาครับ ลาปลาดุกครับวันนี้ โดยจ่าเล็ก โดยจ่าเล็กผู้ว่างงานนะครับ นี่ครับ พี่เล็กคนเดิมนะครับ
เต้นด้วย
รับมีดจนมีดโกนเขาขายไม่ได้นะครับ คมไหล
บอกมันเดี๋ยวลองเดี๋ยวเจอ
นี่ครับ
skill พี่กอบ
พี่เล็กคนบ้างาน
ดูเต้นโชว์
ครับ
Next week next week โอเค
ดู
next week
แกรับเล่มเดียวนะครับ สักพักหนึ่งลงเลี้ยงเอามาให้เลย
เดี๋ยวผมเลย next week
คนเดียวเลย พี่เล็ก เอาเฟนอีกแล้ว เออเฟน เออเออเออ
โอเค dancing dancing
โอเค see you again tomorrow
ขยันเต้นกันด้วย
เต้นแล้วเต้นแล้ว
ไอ้คนชั้นนี้บอก
นี่ครับเออ
รถนี่เขารถนี่
แล้วเดี๋ยวมึงก็หิวกันอีก
<laughs> เดี๋ยวก็วอเจออีกดิ นี่ครับเด็กๆ
เฮ้ยลูกเสือสำรองไอ้เหี้ยสอง
ลูกเสือซ้ำร้อนนะ เฮ้ย
ฟันมือแทบขาด
<laughs> สุดยอดว่ะเราเลยเอ้ย
กูดกูด
เกิดเกิดเกิด
เกณฑ์เกณฑ์
มันบอกว่ามันว่ากูดไม่เอาเอา water
<laughs>
เฮ้ยมีลูกเสือสำรองด้วย
นี่นะครับน้องๆมา
แต่เราคนนี้แม่งอยู่มัน
มาเฝ้า <laughs> ในเช้า
มันไม่ไปไหนเลย
ตั้งแต่เช้าครับใช้คำว่าตั้งแต่เช้า
มันได้กินข้าวกินปลาบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เอาแต่น้ำ water water อย่างเดียว
ไม่ใช่มันข้าวมันก็เอา
เอาไหม
จำได้นะใคร
เออ
ถ้าใครให้มันมันจำได้นะ
เอาได้
water
ที่พี่ให้ไหมมันแบบ
มันมีไอ้แก๊งเมื่อวานนะกวนตีน
เออมันจำได้มันชี้
นี่ครับ
แม่งเดินมาถึงแม่งยกนิ้วกลาง
ไลฟ์สด
ไปสดครับ จ่าเอ็กครับไปไหนครับ ผู้กองผู้ผู้ผู้กองจะพาไปไหนครับ
ยางแตกครับ
ไปซ่อมรถ
ไปซ่อมรถ
นะไปซ่อมรถ
ยางแตก
วันนี้วันนี้ออกข้างนอกนะครับยางแตกอู้ดีน้อย นี่ครับ ใส่ชุดหมีแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยอะไรนะ เป็นเฟซ ใส่ชุดหมี
ไฟมันติด เปิด ว่าตะปูเอ้ยตะปูมัน
ปิดไม่สนิทเหรอ ไม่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 ได้อยู่ได้อยู่
เออตัวปิดแล้วไม่ ได้ปะ
นี่ครับ นี่เราหลุดนะ
เลยเทอะไรเงี้ย
วัด บรรยากาศโดยรอบนะครับ รอน้ำฝนรอน้ำฝน ถ้าใครจะมองธุรกิจใหม่นะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับผมคิดว่า บริษัทอะไรนะเอ็ก รางรองน้ำฝนเนาะ ขายดีแน่นอนครับ แล้วก็โอ่งมังกรครับ
บริษัทอะไรนะ
ไอ้รางรางน้ำรางน้ำฝนนะครับกับโอ่งมังกรครับ นี่นะครับ นี่ จะได้ไม่ต้องแบกน้ำกันนะครับ
ไม่เร็วไม่หนักนะ
วิ่งความเร็วก็ไม่ถึงร้อยด้วยไม่เป็นไร
อืมต้อง มาถึงแล้วนะครับเห็นแล้วเห็นแล้ว อันติงของเอกไปก่อน เห็นยัง
เห็นแล้ว
นี่ครับมาเบียดถึงแล้วนะครับ โอ้ ตกลง
ประสบภัย
โอ้โห
เราต้องไปจอดข้างหน้ารถเย็นนะเพราะว่ามันเปิดท้าย
จบแล้ว จบยัง จบแล้วนะ จบแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับผู้กองครับ
ร้อนนะ
เรียบร้อยไปยังเนี่ยจะติวไปยังเนี่ย
ยังไม่เห็นมา
มายัง
ยัง
นี่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนา
ดูเพื่อนบ้านนะครับ เขาอะไรนะพิยุทธศาสตร์สีอ่ะ เป็นงานงานศาสตร์สีของเขา นี่อะไรเนี่ย
ย่างไปท้ายไกลๆรวดเขาว่าเขาซื้อเขาหุ่นอ่ะ
โอ้คนรอแท้ครับ
เขาจะให้เราเป็นชาติสีด้วยให้เรา
นะครับคนรอประจำ
ใช่พี่เขาให้เรา
กองร้อยครับ มีเมียมาแล้วห้าคน
เหนื่อยกับมึงจริง
เนี่ยนะครับ อันนี้คือเทศกาลของเขานะครับ
เป็นพิตากับตัว
อืมเขาเล่นสีกันนะครับ
เริ่มป้ายใหญ่ขึ้นขึ้นยัง
งานศาสตร์สี
วิ่งมาบู
ของประเทศเนปาล คล้ายๆเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะครับ ที่ปะแป้งกัน
นี่
โอ้มีสีด้วย เออ
เออสวยดีว่ะนะ
เขาเริ่มสนุกแล้วนะ
สนุกของเขาครับ งดแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์ไม่มีครับเพราะว่าอยู่ในป่า
ล้างแผลไม่ได้เลย
นั่งไปด้วย
ใช่ครับล้างแผลไม่ได้เลย โอ้เนี่ยนะครับบรรยากาศบ้านเขา นี่ทาหัวกันด้วยครับ
วันที่เท่าไหรวันที่เท่าไหรบอกได้ไหม
<laughs> วันนี้วันที่อะไรนะ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มีนาครับ ของทุกปี งานศาสตร์ คล้ายๆประเทศอินเดียปะเขาก็มีอะ
เลี้ยงเองเนี้ยป่านนี้
ไม่ใช่อินเดียก็มีไองานนี้เหมือนกันไม่ใช่ อืม ใน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ประมาณสี่โมงเย็น สนุกของเขาแล้วครับ บ้านเขา แล้วส่วนบ้านเราล่ะครับ ทำอะไรครับวันนี้
นอนเหรอครับ
โอ้วันอาทิตย์
เมื่อนอนอยู่อยู่นี่เมื่อนอนนี่นะครับมีการข่าวว่าลิงบาบูนมาสำรวจนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ใช่ไหม ใช่ลิงไหมลูกพี่อุ้ยบาบูนจริงๆวะ ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมาขโมยของเราไหมวะ ลิงบาบูนครับมาสังเกตการครับ คือต้องซูม ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป นี่นะครับ มาตัวเดียวซะด้วยโอ้ นี่ครับนี่ ลิงบาบูนครับมาสังเกตการโอ้
ไม่เอามาเฮ้ยมะม่วงก็ไม่เอา
ไปแล้ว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 
เอาลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
เราเยอะเกินไป กลัว
ไปแล้ว
ออกไปล่อกูแน่วะ
ไปแล้ว
นู่นไปหาพวกมันแล้วนู่นพวกมันอยู่นู่นบนโคกตัวนึง
เนี่ย โอ้นู่นนู่นโอ้เดี๋ยวซูมมึงนี่
ไหนไอ้พวกมัน
นู่นน่ะนั่งอยู่บนโคกเลย
อ๋อเออว่ะ
โอ้นู่น อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนอยู่ไกลๆครับ จ่าต้นกำลังเอา
กรอบไง
ม่วงให้มัน
เอาอาหารให้นะครับกว้าง มีเพื่อนตัวหนึ่งอยู่นี่
ดูนะครับเห็นไหมครับในป่าครับเห็นไหมครับ
เออในป่าครับในป่า
ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม <laughs> จ่าอ้อมครับ จ่าอ้อม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับอ่า
ไอ้ครับไอ้
ไอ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 เออ บรรยากาศครับ